สวัสดีครับ ผมนายพันธวิทย์อารีวิราชครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำน้ำตกหมูนะครับผม แล้วซึ่งที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยผมจะต้องเตรียมวัตถุดิบก่อน ซึ่งวัตถุดิบผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็จะมีนี่นะครับผมคอหมูย่างนะครับครึ่งกิโลนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นหอมนะครับ ส่วนนี้ก็หอมแดงปอกเปลือกนะครับผม ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับผม ลาบน้ำตกนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ Let's go Let's go โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องบั้งคอหมูย่างนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ย่างนะครับ เลยต้องเดี๋ยวเรามาหั่นกันก่อนนะครับผม มาเรามาบั้งกันก่อนเลยนะครับ Let's go หรือวิธีการบั้งของเราก็ทำอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะได้เวลาเอาไปทอดนะครับ มันจะได้ทอดง่ายขึ้นนะครับ เข้าถึงหมูง่ายขึ้นมากนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะทุกคน แล้วก็พลิกกลับนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับคือการบั้งนะครับเราต้องระวังมือนะครับผม เพราะไม่งั้นมันจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อาจจะมีดบาดมือได้นะ ประมาณนี้ครับ ประมาณ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาหั่นหัวหอมกันนะครับ Let's go นี่นะครับ ระวังมือนะครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการหั่นผักชีนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ระวังมือด้วยนะฮะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ต้องดูให้ดีนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนหมักหมูนะครับผมก็จะใช้ 3 อย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็คือซอสปรุงรสนะครับ ผมใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์เช่นกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นผงชูรสนะครับ เพิ่มความนัวนะครับ ผมใส่เข้าไปเลย
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เย้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ จะทำการ ทอดคอหมูย่างนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็รอให้มันสุกเต็มที่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ที่ผมบั้งไปเมื่อกี้นะครับ เนื้อมันจะได้เข้านี่ทุกคนดู เนื้อจะได้เข้านี่นะฮะ ตอนนี้นะฮะรอทอดนะครับรอทอดเสร็จนะครับผมประมาณนี้เลย ทอดเสร็จแล้วนะครับ เราตักคอหมูย่างขึ้นใส่จานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะซอยเป็นชิ้นบางๆเพื่อทำน้ำตกนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมคนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ มาตักใส่จานนะครับ ตักไปเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ระวังน้ำด้วยนะฮะ นี่ครับโคตรเดือดเลยนะฮะผมบอกเลยที่ผมทำ อร่อยมากเลยนะครับ เนื้อเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคอีก2ชิ้นสุดท้าย โอเคครับ แล้วผมก็จะเอากระทะไว้ที่เดิม โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้วิธีการปรุงนะครับซึ่งผมใช้รสดีรสลาบนะครับผม2ช้อนโต๊ะนะครับเราไปดูกัน นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาลงไปนะครับประมาณนี้ แล้วก็อีกช้อนหนึ่งนะครับ2ช้อนโต๊ะนะฮะตอนนี้ผมโรยไปอีก1นะฮะ โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เราคนคนคนนะฮะ ปรุงนะครับเป็นการปรุงนะครับผม โอเคหลังจากนั้น นี่ครับปรุงเลยนะฮะ นี่นะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาต้นหอม ผักชีแล้วก็หัวหอมนะครับ ใส่ลงไปในนี้เลยนะฮะไป นี่นะครับ นี่ครับหัวหอมครับผม เอาให้หมดเลย แค่นี้นะครับก็จะเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับนี่คนก่อนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนให้มันเข้ากัน นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม มาวันนี้ผมก็ได้ทำน้ำตกเป็นที่อันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย